ส่งบายบายมาค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบ เลิฟค่ะ พี่เปิ้ลขึ้นครับ อืม วันนี้จะโชว์ตัวใช่ไหม พี่เปิ้ลวันนี้จะโชว์ตัวใช่ไหม นี่ อันนี้ฟ้า อันนี้วิวใต้สะพานนะคะ เมื่อวานเรือลำใหญ่ก็วิ่งผ่านสะพานนี้ค่ะ เวลาเรือวิ่งผ่านก็ สะพานก็จะยกตัวขึ้นค่ะ พี่เปิ้ลเจ็บเล็บขบ ขึ้นไม่ได้ โอ้ย คือจักสิขึ้นบ่ได้ว่าซั่น ว่าสิขึ้นเต้นให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวไปดูใต้สะพานกันค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ สงสัยจะได้หลบฝนอยู่ใต้สะพานนี่แหละมั้ง เมื่อวานช่วงเย็นน่ะ ขับรถกลับบ้านนะคะ กลับจากไปปลูกมันสำปะ ไม่ใช่มันสำปะหลัง มัน มันฝรั่งอยู่บ้านแม่ย่าค่ะ คราวนี้กลับมาฟ้าเปี้ยงต่อหน้าเลย ไปทำออเดอร์แป๊บค่ะ พี่เปิ้ล ลูกค้าเยอะๆนะคะ เฮงๆค่ะ <coughs> โอ้ย ไออยู่ค่ะหน่อยหนึ่ง อันนี้คือเป็นวิวใต้สะพานค่ะ ตอนนี้อยู่ใต้สะพานเนาะ สะพานใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู มืดอยู่นะนี่ ใต้สะพาน นี่ ลักษณะการก่อสร้างค่ะ มาถึงขั้นให้ดูการก่อสร้างของสะพานแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้ ได้เดินมาใต้สะพานแล้วก็จะพามาดูนะคะ ค่ะ พี่เปิ้ล เฮงๆค่ะ ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะคะ รวยๆแล้วค่ะ ปังๆ นี่ ลักษณะ ลักษณะของสะพาน ตรงนู้นมันจะเป็นที่ที่เวลาคนมาเช็คค่ะ เหมือนว่าเป็นช่างเนาะ เขาก็จะขึ้นไปแล้วมันก็จะมีที่ให้ลงมา เขาก็จะลงมาตรงนี้ ก็เดินไปเช็คได้ วันนั้นเห็นเขาไปเช็คอยู่ หน้าหนาวหิมะตก ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ สามารถลงไปเดินได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นน้ำ ขอบคุณพี่นกขมิ้นนะคะ ส่งหัวใจพลังบวกมาให้สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปเที่ยวไหนคะ เดี๋ยวยังไม่ได้ไปแอบดูเลย มัวแต่เลาะเพื่อนตื่นมาลืมตามาก็เลาะไปดู ไปดูไลฟ์สดเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปตามไปดูหลังนะคะ วันนี้ วันนี้พี่นกขมิ้นพาไปเที่ยวไหน ทางใต้ที่เที่ยวเยอะมากเลยนะคะ วันนี้พี่สาวก็ไปค่ะ ไปนคร นครศรีธรรมราชค่ะ มีที่เที่ยวตรงไหนแนะนำไหมคะ จะได้บอกให้แกไปเที่ยวตรงไหนสวยๆ เมื่อเช้า เมื่อเช้าแกไป แกไปอะไรนะ ไปไหว้ไอ้ไข่แล้ว ขอบคุณกำลังใจจากพี่นกขมิ้นนะคะ ขออนุญาตวิ่งนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ฟ้าครึ้มอีกแล้วค่ะ สงสัยสักพัก พี่ฝนจะตกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ นี่ อันนี้คือใต้สะพานนะคะ เดี๋ยวพา เดี๋ยวดูวิวข้างนอกเนาะ ขอบคุณ ยี่สิบ เลิฟค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่จอดเรือนะคะ ก็จะมีเรือหลากหลายขนาดค่ะ มีมาจอด ตรงนี้ก็เสีย เสียค่าเช่าด้วยนะคะ เสียค่าจอดด้วยค่ะ น่าจะจอดตามขนาดของเรือมั้งคะ ค่าจอด ไม่แน่ใจค่ะ อย่าเพิ่งตกนะ พี่ฝนรอก่อนจักหน่อย มาปักตะไคร้ให้หน่อยค่ะ ฝนจะได้ไม่ตก ฟ้าสวยๆค่ะ วันนี้ก็เป็นครึ้มๆแบบนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะอันนี้คือมุมที่เราดูจากบนข้างบนสะพานนะคะนี่ ที่จะถ่าย ถ่ายลงมาให้ดูเมื่อกี้ ตรงนี้ค่ะ นี่ สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอบ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ตอนนี้ก็ฟ้าก็ครึ้มแล้วค่ะ ครึ้มเหมือน เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ลงเม็ดมาแล้วเมื่อ